Good morning, class. How are you today? Fine, thank you. Down. Class, how do you call the, the owner of the house? How do you call the, the owner of the house? Who is who is the owner of the house? ครูถามอะไรคะ How do you call คุณเรียกอย่างไร Who is คือใคร Who is the owner of the house? ใครคือเจ้าของบ้าน คำศัพท์เจ้าของบ้าน ทราบไหมคะ ไม่ทราบนะคะ ครูให้ศัพท์ไปหนึ่งคำนะคะ ไปดูที่สไลด์เลยค่ะ Host host H O S T host It means the owner of the house. The owner เจ้าของบ้าน เราจะใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษคือคำว่า host นะ host. Now tell me, what do the host say? What do the host say? เจ้าของบ้านจะต้องพูดอย่างไรบ้าง ใช่ไหมคะ ที่เราเรียนไปแล้วเวลาแขกมีแขกเข้าไปที่บ้าน ลองบอกครูหน่อยค่ะ ประโยคไหนที่เจ้าของบ้านจะพูด Come in. Good. Come in. ถูกต้อง What else? อะไรอีกคะ Make yourself at home. Make yourself at home. What else? นะพูดพูดได้สองประโยคแล้ว Welcome ใช่ไหมคะ Come in. Make yourself at home. What else? พูดอะไรอีกบ้างคะ นอกจากเชิญเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว นักเรียนเรียนอยู่ปลายทางนะ ครูทดสอบนักเรียนวันนี้ บริการอาหารเครื่องดื่มไหมคะ จะพูดอะไรคะ บริการ Would you like Would you like แล้วก็ something to eat, to drink? Would you like some water? อะไรก็ตามขึ้นต้นด้วยคำว่า would you like? What else? แขกเขาชมว่าบ้านสวย เจ้าเจ้าของบ้านต้องกล่าวอะไรก่อนคะ ขอบคุณ ขอบคุณโดยใช้คำว่า thanks นะ thanks นะ เจ้าของบ้านก็ต้องว่าต้องบอกว่า เวลาเราเราไปซื้อบ้านหรือว่าปลูกบ้านเนี่ย เราก็ต้องเป็นไงคะ ชอบไหม เราก็ต้องชอบด้วย เราก็ชอบบ้านหลังนี้ด้วยเราจะพูดว่าอย่างไร เจ้าของบ้านแทนตัวผู้พูดว่าอะไรคะ I ชอบล่ะ I like บ้านล่ะ it I like it too. I like it too ประมาณนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ ครูสรุปมาให้นักเรียนดูว่ามีคำพูดอะไรบ้างนะคะ ที่เจ้าของบ้านจะพูดไปดูที่สไลด์ต่อเลยค่ะ เห็นไหม Come in, make yourself at home. Make yourself at home. Yourself เขียนติดกันนะคะ อันนี้ต้องจดไหมคะ จดไปแล้วไม่ต้องจดใช้ไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ทบทวนนะคะ Sit down เห็นไหมคะ เชิญแขกนั่ง นอกจากจะบอกว่า make yourself at home อาจจะบอก sit down ทำอะไรคะ เชิญนั่ง sit down and relax ให้ทำไมได้ พักผ่อนนั่งพักผ่อนให้สบาย เชิญนั่งตามสบาย นั่งพักผ่อนได้เลย หรือเรียนไปแล้วใช่ไหมคะวันแรก have a seat เชิญนั่งค่ะ Have a seat. Have a seat เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถใช้คำศัพท์ได้ได้ตั้งหลายหลายคำ เพราะนั้นนักเรียนอาจจะจดลงไปว่าอะไรคะ Sit down and relax ส่วน have a seat จดไปแล้วหรือยัง ในชั่วโมงแรกจดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ที่เรียนบอกครูมาเมื่อตะกี้นี้ Would you like Would you like Would you like something to drink? ต้องการดื่มอะไรไหมคะ ต้องการดื่มไหม Thanks, I like it a lot too. Thanks, I like it too. มาเวลาแขกเนี่ยชม ชมบ้านว่าเออสวยงามนะคะ น่าอยู่ เจ้าของบ้านก็ต้องกล่าวคำขอบคุณนะคะ แล้วก็ต้องบอกเสริมไปด้วยว่า I like it too. I like it a lot too. I like it a lot. A lot ก็คือเน้นว่าชอบมากๆ I like it a lot too. อันนี้คือสิ่งที่เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเป็นคำพูดของเจ้าของบ้าน ถามว่าคำพูดเหล่านี้เจ้าของบ้านพูดแบบมีเอ่อเป็นมีมีมัญญาตดีไหม มี thanks มีกล่าวขอบคุณ เห็นไหมคะ มีการเชื้อเชิญ Come in, make yourself at home มีเป็นมีมัญญาตไหมคะ Me นะคะ สังเกตคำพูดที่ใช้บริการอาหารเครื่องดื่ม Would you like Would you like เป็นคำที่ค่อนข้างสุภาพนะ แต่ถ้าใช้ do you want คุณต้องการอันนี้ไม่ค่อยสุภาพนะคะ เป็นคำธรรมดาธรรมดา อาจจะใช้ได้ถ้าสนิทสนมกันมากๆ เหมือนนักเรียนพูดกับเพื่อนที่สนิทสนิทสนมกัน จะไม่พูดแทนตัวเองว่าเออดิฉันนะ จะพูดแทนตัวเองว่าอะไรคะ ถ้าสนิทมากๆ ฉัน เรา ครูได้ยินมากกว่านั้นอีก ใช่ไหมคะ ถ้าสนิทกัน ใช่หรือเปล่าเอออภิสิทธิ์ยิ้มแทนคำตอบนะคะ เรารู้อยู่แก่ใจ เพราะฉะนั้นสนิทสนิทสนิทสนมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ สามเณรศึกใหม่ก็ยิ้มนะคะ ชอบใจนะคะ ไปดูต่อค่ะ Guests or visitors ก็คือแขกคำศัพท์อันนี้นะ guests หรือ visitors ก็คือแขกที่มาที่บ้าน What do they What do they say? What do the guests say? What do the visitor visitors say? แขกจะพูดว่าอะไรบ้างอ่าลองดูซิว่าเรียนมาแล้วนะคะ เช่น เจ้าของบ้านนะเชิญให้นั่งเรียบร้อยแล้ว แขกจะต้องพูดกล่าวตอบว่าอะไรคะ Thanks กล่าวคำขอบคุณหรือไปถึงบ้าน โอ้โห บ้านสวยงาม ชมบ้าน จะต้องชมไหมคะ โอ้บ้านสวยมากเลย จะพูดว่าอะไรคะ Your อะไร Your house is really nice. Your house หรือ your place is beautiful พูดตรงๆก็ได้ beautiful nice เรียนไปแล้วหรือยัง nice ทีนี้ถ้าเจ้าของบ้านบริการอาหารเครื่องดื่ม ใช่ไหมคะ แขกก็จะต้องกล่าวคำขอบคุณไหม ถ้าต้องการ เช่นอยากดื่มน้ำสักแก้วหนึ่ง ก็ต้องกล่าวว่าอะไรคะ Thanks หรือถ้าต้องการ Would you like Would you like some water? ต้องการน้ำสักหน่อยไหม ต้องการจะตอบว่าไงต้องการ Yes Yes อะไรต่อคะ Yes please แต่เผอิญดื่มมาเรียบร้อยแล้ว No thanks. No thanks. No thank you นะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีคำอะไรบ้างนะอาจจะชมบ้านนะอาจจะชมบ้านนะคะของเจ้าของบ้านว่า Your house is really nice. Your apartment, your place ตรงสีแดงๆนี้เปลี่ยนได้ทั้งนั้นที่เป็นคำที่บอกสถานที่ house ก็ได้ place ก็ได้ apartment ได้ไหมคะ ได้ flat ก็ได้ Your house is really nice. I really like your new place. I like your new place. I like your new house. I like your new apartment. เหมือนกันสองประโยคนี้เหมือนกันไหมคะ Like คือชอบ แต่เน้นคำว่า really ชอบจริงๆนะชอบจริงๆ ปากหวานนะคะ ชอบจริงๆ หรืออาจจะตอบว่า อาจจะตอบว่าโออาจจะบอกเจ้าของบ้านว่า is a comfortable place a, a comfortable place a comfortable house a comfortable apartment ได้หมดเลยนะคะคำศัพท์คำนี้ก็เรียนไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ comfortable comfortable จริงๆก็เรียนไปทั้งสองชั่วโมงนะคะ หรืออาจจะขอน้ำดื่มหน่อยหนึ่งขอแห้งเป็นขอใช้บริการขอเจ้าของบ้านจะขึ้นต้นด้วย would you like ได้ไหมไม่ได้ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรคะเมื่อวานนี้ May I have May I have some water May I have some water ขอเข้าห้องน้ำหน่อยจะพูดว่าไงคะขอห้องน้ำ May I use your bathroom Good May I use your bathroom หรือเจ้าของบ้านบริการเราเรียบร้อยเราต้องการนะคะ Yes please ไม่ต้องการ No thanks อันนี้เป็นมารยาทของแขกใช่ไหมคะที่ควรจะนำไปใช้มีการกล่าวคำขอบคุณนะการปฏิเสธแบบสุภาพการนะคะขอนะขอที่ไม่มากมายเกินไปเช่นขอน้ำขอเข้าห้องน้ำไม่ใช่ไปถึงไปขอตังค์สองพันนะคะอันนี้สมควรไหมไม่สมควรนะไม่สมควรแล้วก็ชมสภาพบ้านนะคะถ้าเป็นบ้านใหม่ๆหรือเราไม่เคยไปใช่ไหมคะถ้าเคยไปทุกครั้งต้องชมไหมคะอาจจะไม่ต้องชมแต่ถ้ามีการจัดมุมอาจจะมีสวนหย่อมสวนอะไรขึ้นมาหรือมีมุมใดมุมหนึ่งที่จัดใหม่ขึ้นมาเราไปบ่อยๆเราก็อาจจะกล่าวชมได้ไหมคะกล่าวชมได้นะคะอาจจะกล่าวชมเครื่องใช้ก็ได้โอ้ทีวีนี่ดีจริงๆนะชัดแจ๋วเลยใช่ไหมคะอ้าวอันนี้ทบทวนนะคะที่เรียนไปเมื่อวานนี้วันนี้ครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำอีกนะคะทบทวนความรู้เดิมนะคะ Ready เสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วดีมากค่ะ